วันนี้เขาไปตัดแม่
ครับ 1 2 3 4 5ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนี่นะครับพระเดชพระคุณ
อันเป็นภาพง่ายๆเลย
หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับพอดี
ทำงานกรุงเทพ
พาโยมพ่อโยมแม่นะครับมาด้วยนะครับญาติโยม
ยังก็มี
ทางวัดบ้านเก่าบ่อมานะครับมา
เงินก็มี
พบพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณอยู่ที่
เป็นว่า
หน้าศาลาเลยนะครับก็เลยโอ้เป็นภาพพิเศษนะครับ
กะดังเดียวกัน
กับผมอาตมาภาพยังปลื้มใจดีใจพูดไม่ออกเลยนะครับ
หน้าเขามีนอน ในหน้าเขามี
เด้อนะครับผู้ทำหน้าที่แทน
เงิน
พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพีชนะครับพระราชปริยัตยากรนะครับสืบทอดมรดกธรรมนะครับ
คือความดี
มาถึงแล้วก็ขออนุญาตนะครับบันทึกภาพวิดีโอนะครับภาพประวัติศาสตร์นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาวัดบ้านเก่าบ่อนะครับพระครูภาวนากิจจาธรพร้อมด้วยคณะสงฆ์และญาติโยมนะครับ มาร่วมถวายภัตตาหารเป็นประเพณีประจำนะครับตั้งแต่สมัย
เก่านั้นมันยิ้มแต่
นานแล้วนะครับกับผมอาตมาภาพเรียนหนังสือที่นี่ก็จะเห็น
ซอยไว้กับ
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำพาคณะสงฆ์จากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพร้อมด้วยทางนครพนมนะครับ
ข้าวกับ
แต่ว่าปีนี้อาจจะพิเศษกว่าทุกที่นะครับญาติโยมเต็มศาลาเลยนะครับ ศาลาใหญ่สารทมหาเถระนะครับ
แม่นบ่
ศาลาของหลวงพ่อใหญ่วัดพิชโสภารามของเรานะครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศ
ว่าให้เป็นคน
ขออนุญาตเก็บภาพเด้อนะครับภาพประวัติศาสตร์เดินตามหลวงพ่อเจ้าคุณท่านเลยนะครับ
คนว่าทำความ
นี่นะครับญาติโยมคงจะมาแต่หลายสุดสารทิศจริงๆนะครับ
เราคือบ่รวยแต่คือความดีก็คือความดี
สาธุอนุโมทนานะครับ
ส่วนกรรมก็คือส่วนกรรมส่วนดีก็คือ
ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ถ้าเป็นคนดีเนี่ยเราต้อง
ครับ
รักษาความดีเข้าไว้นะมันยังอยู่เลย
คุณนุช สาธุสาธุ
บาปแล้วก็ละสิ มันก็ดีอย่างเลยแม่นบ่ ไม่ใช่
นะครับญาติโยมญาติธรรมของหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ
แค่ขาดอาจจะเกลือ อาจจะว่าแค่ข้าใหญ่ใหญ่อยู่กับน้ำเขามีจะเกลือ
ถ่ายวิดีโอ
คันแท้อะไรเนี่ย มันก็ต้องรอบดูคือต้องรู้จักวิธีป้องกัน ป้องกันบาปบ่ให้เขามาสู่ตัวเฮา ป้องกันบุญเฮา
คณะสงฆ์จากอำนาจเจริญนะครับ
วันนี้มาสังฆทานเปิดเลยได้บุญเต็มกระตาเมื่อ ไอ้ได้บุญเต็มอกเต็มใจเมื่อ เพิ่นบอกเรื่องกระตาบอกเรื่องของเขาหน่อย
พระอาจารย์มหานุสินนะครับ
พ่อเขาหน่อยบอก
เพื่อนที่เคยเรียนด้วยสือนั่นกันสมัยก่อนนะครับ กำลัง
วิญญาณ
ประชาสัมพันธ์อยู่นะครับ
แม่เอากระตามาใส่ ของเมื่อ
สาธุ
ก็หมายถึงว่าบุญที่เขาเฮ็ดเมื่อเนี่ยเต็มอกเต็มใจเขาแล้ว เมื่อแล้วเขาพอรักษา คือพญามารสกิดเขาเดียว ลงไปคนเดียวนี่บุญหัวคนเดียว จิตใจดีมากเพราะเหมือนมาบุญบาดเดียวเสร็จเลยผู้ใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดแล้วเฮาบ่รักษามันก็เบิดเด้ มันว่าสิคือเก่าเด้ เพราะฉะนั้นเว้าสู่ฟัง
พระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับ กราบ พระครูพระเวฬุวันพระครูเวฬุวันสุตกิจนะครับ วัดบ้านไผ่ใหญ่นะครับ เป็นครูบาอาจารย์นะครับซึ่งเคย สอนหนังสือนะครับสมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังอยู่นะครับ เปิดโรงเรียนปริยัติใหม่ๆนี่นะครับ
ต้องมาเนี่ยหาเกิบเห็นจักเทื่อ
ได้ท่านนะครับเป็นผู้สอนลูกศิษย์ลูกหาจนสำนักปริยัตินะครับ วัดพิชโสภารามโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เมื่อก่อนที่เรียนอยู่ที่นี้นะครับ เวลาจะ เปิดเรียนแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ พระอาจารย์เจ้าคุณก็จะพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ ไปกราบหลวงพ่อพระครูเวฬุวันสุตกิจที่บ้านไผ่ใหญ่นะครับกับผมอัตภาพยังจำภาพได้นะครับ เป็นสิ่งที่ประทับใจจริง ๆนะครับ ก่อนที่จะเรียนหนังสือเรียนบาลีนะครับ ก็จะมี
หลายๆเลยนะ เป็นเคล็ดลับเลยว่าใหญ่บ่ให้คนหัวเด้
พระอาจารย์เจ้าคุณนี่นะครับ สมัยยังเป็น พระอาจารย์มหาชอบนะครับ ก็จะพา ลูกศิษย์ลูกหาไปกราบไหว้บุรพาจารย์บุรพาชนนะครับ ผู้เคย สร้างสำนักปฏิบัติธรรมนี้ขึ้นมานะครับ
มันเปื้อนกันมาเสร็จมา
สาธุนะครับ
อันนี้เป็นสูตรเป็นสูตรนะ เพราะว่าเสียผู้หลายจนเกิดความปัญญาแต่ที่ว่าเกิดปัญญาเลย
ญาติโยมมาเยอะเหลือเกินนะครับ โอ้ว่าจะ เข้าไปถ่ายภาพนะครับเห็นแล้วก็
แต่ว่ามันหลงเห็นยังไงรักกับหลงคนละอย่างเลย รักกับหมายว่าเจตนาจะเอาของผู้อื่น แต่ว่าหลงนี่เข้าใจผิดว่าเป็นของเจ้าของใส่ไป ว่าอย่าให้คนหัวย้อนเสีย
อนุญาตนะครับ
แล้วคนก็ หาของเขาบ่เห็นอะไรเขาเสียคนหัวอีกแล้วนี่ เอาจกข้องกันไปเอาโปใส่กระตาเข้าไปอย่าไปโกงไปโกงไปคนเดินมันลืมแล้วไป ผู้สาว
ถือว่าญาติโยมมากจริง ๆ นะครับ มองไปจนสุดศาลาเลยนะครับ ศาลาสารทมหาเถระนะครับศาลาของหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับ ญาติโยมจาก ลืออำนาจนะครับนนท์แม่สมเพชนะครับ สาธุอนุโมทนาพร้อมด้วยทีมงานด้วยกันนะครับ โอ้นะครับ หลายต่อหลายที่ด้วยกันนะครับ คงจะเป็นพิเศษพิเศษจริง ๆ นะครับ
สร้างบุญรักษา
เด้อขอเก็บภาพนะครับ
มันบุญเข้าเวลาไม่เกิดในภพใหม่ชาติใหม่มันจะสมบูรณ์
พระอาจารย์
จะสิบ่มีอุปสรรค
มหาหนูสินฐานะธรรมโมนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ประโยค12นะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ ยังผอมกว่านี้อยู่นะครับ เด้อ โน่นรูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับ พระราชปริยัตยากรนะครับ
เห็นหน้าเห็นตากัน เห็นไกลเห็นไกลหรือว่าเห็น ยังไงเห็นภายในเห็นด้วยจิตด้วยใจ นะครับมันบ่แม่นเรื่องสิเกิดขึ้นได้ง่าย คนมีบุญสิมาร่วมกันในโลกนี้ก็ว่าเป็นความจริง มาศาลาแห่งนี้ หลายคนก็มา
ยังได้ภาพคือกันเด่น
ประกอบคุณงามความดี เป็นผู้หาที่เกิดความฉลาด องอาจกล้าหาญ เข้าในที่ชุมชนก็บ่เขินบ่เขิน
ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ
คบหาสมาคม ของอาจารย์
ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อครับ
ขอแนะนำเก้าประโยค มาแอบถ่าย แต่อยากเขินนิดนึง บ่ค่อยถือกล้องปานใด มีกล้องเองอยู่ แต่ว่าให้แต่ผู้อื่นถ่าย อาตมาบ่นิยมถ่ายกล้องดอก บ่เห็นรูปเจ้าของ แม่นบ่ ผู้มีกล้องบ่เห็นรูปเจ้าของ ผู้เจ้าของกล้องจื่อไว้เด้อ ผู้ใดมีกล้องบ่ค่อยได้เห็นรูปเจ้าของดอก ต้องให้หมู่ถ่ายให้ ซุมื้อมันเอายุทธวิธีสมัยใหม่ ใช้อุปกรณ์ให้เกิดประโยชน์ นี่คือสิเป็นการไลฟ์สดของวัดเก่าบ่อ อาตมาก็ติดตามเพิ่นอยู่ซุมื้อเลย มันจะมีไอคอนของเพิ่น สัญลักษณ์ของเพิ่นนะ เรียกว่าไอคอน เพิ่นมักสินับว่า หนึ่ง สอง สาม แต่บ่เคยฮอด 8 9 10 จักเทื่อ มาแต่หนึ่ง สอง สาม อาจารย์มหาประโยคเก้านับฮอด 10 นะ เป็นความจริงเลยนะ
ครับ ครับ
อาจารย์มหานิสักเรียนธรรมเก้าประโยค วัดเก่าบ่อ วัดเก่าบ่อของเฮา ไปมาหาสู่กันอยู่ประจำ ตะกี้ก็สร้างบารมีนำลูกศิษย์วัดเทศของเฮานี่ล่ะ เรียนพระบาลีอยู่นี่ เพิ่นหลังจากสอบบาลีแล้ว เพิ่นสิพาโยมพ่อโยมแม่มาทำบุญถวายสังฆทานทุกปี จะสอบพระทุกปี สอบพระทุกปี นั่นก็คือเพิ่นฉลาดในการทำบุญและก็สร้างบารมีสั่งสม อันนี้ก็มาเก็บภาพญาติโยมเลย
สาธุ
ผู้ใดสนใจติดต่อ
บ้านโศกท่าวังหินเฮาก็มาแต่นี่เนาะ
เบิ่งรูปเจ้าของ เบิ่งภาพบรรยากาศงานมื้อนี้ อยู่ใน
สาธุครับ ขออนุญาตถ่ายภาพด้วยครับเด้อ ขออนุญาต
นี่เป็นของงานเผยแผ่อีกประเด็นหนึ่ง อีกมุมหนึ่ง